สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมกับผม Deaw GamerTV นะผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งปืนนะครับ นี่ครับ คือการแต่งปืนของผมนะครับ ก็น่าจะไม่ ถึง หมื่นห้านะครับน่าจะสองหมื่น แต่ว่าอันนี้ไปฟาร์มได้นะครับผม ของหาง่ายนะครับ นี่ครับ พานท้ายกะนี่ผมไม่เก่งนะครับผม สำหรับคนที่ยิงคมนะแบบคุมปืนอยู่ ก็แบบนี้ได้เลยนะ แล้วผมก็แต่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ไปดูสโคปนะครับ เมธอดนะครับก็วิเคราะห์จุดอ่อน ประมาณสามพันนะครับ ถ้ากลางคืนก็จะขึ้นหน่อยนะครับ เราใช้สองอันนี้ ถ้าเกิดแบบว่าไม่ค่อยมีเงินก็ใช้สองอันนี้เดียวเลยนะครับ ถ้าโคโลก็ นี่นะ สองพันแปดก็จะถูกหน่อยนะครับ คนที่เล่นโคโลนะผมชอบเล่นจอดนะครับมันก็จะแพงนะครับ ปลายปืนนะครับผมก็ เป็นปลายปืนไหนก็ได้นะครับผมผมว่าคิดว่าที่ถูกกว่านะ นะครับ คืออันเดียวเลยนะ นี่ครับอันนี้ก็น่าจะถูกกว่าจริงๆด้วย อันนี้ถูกกว่านะครับ เก็บเสียงก็จะ ดีนะผมมันเก็บเสียงมันอาจจะดีด ถ้าเกิดว่าคนมีงบหน่อยก็นี่นะครับใช้แม่งสองอย่างนะครับ เอาศูนย์กา ถ้าเกิด นี่ใช้สองอัน แค่สองพันหนึ่งเองนะ มันก็จะแพงขึ้นมานะครับ แล้วส่วนนะครับผมก็ อันนี้นะครับถูกสุด ฟอสฟอรัสนี่ครับ มาดูฟอสฟอรัสนี่นะครับ นี่นะครับฟอสฟอรัส ใครคมๆหน่อยก็อันนี้นะคมๆหน่อย แต่อยากได้ไหมคมๆแต่อยากได้ไหมเยอะขึ้นมานิดนึงก็อันนี้นะ แต่ผมจะใช้อันนี้นะครับแต่ว่าผมยิงได้มามันก็ฟาร์มได้มาแล้วผม ผมจะใช้แบบนี้ ภาระที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับผมก็คือ นี่นะครับ มันจะแรงที่แนวตั้งของอาวุธปืนนั้นๆลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้สโคปจะปืนแบบจะนิ่งขึ้นเลยนะครับ บวกกับอันนี้นะครับ แรงถือปืนลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วแต่ถ้าไปใช้แบบไหนนะครับ แต่ผมฟ้าแล้วผมใช้อันนี้นะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องแบบมีอะไรไม่มีต้องมีออฟอะไรเลยนะครับผม ก็นี่เลย แล้วลงเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับพันท้าย แล้วลบแนวนอน นะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ นี่นะผมก็เนี่ย แรงที่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
คนเดิม คนเก่าคนเดิมตาม
ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไว้ทำแบบนี้ครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ก็มาสอนแค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย